อ๋ออย่าอย่า เป็นตะยูเรากลัวตะคนโดดตะคนจับเอา ได้สมาชิกใหม่อีกตัวแล้วครับ ลูกแพะครับ ไม่รู้ว่ามีท้องในท้องน่าจะมีอีกนะคิดว่า ดูก่อนมันจะออกหรือเปล่า นั่นตัวผู้น้อง อ่าอ่าดูดูเก็บท้องจะออกลูกแล้วว่าออกออกเท่าไหร่ลูกออกนะ เออ ไก่ก็โอ้ น่าจะเก็บท้องจะออกอีกตัวออกหรือน้องออกวะ ลกออก ไก่ก็ตามจัง ลกออก น้องออกเขาเรียกน้องลก นะครับ เออ ดูว่าเป็นตัวผู้นะครับเออได้ตัวผู้ ตัว มันบทธรรมชาติไก่กับควรจัง นะครับจุดก่อนนะครับอันนี้ตัวอันนี้ตัว อันนี้ตัวผู้ เออชุดชุดแรก นะอันนี้ตัวเมีย ถือว่าโตครับ นี่ได้เดือน เดือนกว่าๆลุ้น ถ้ามันออกอีกน่าจะออกอีกนะคิดว่า ไก่นี่ก็เกินไปว่ะ ดูลูกไก่มันก็ไล่อยู่นั่น อันโหล เข้าไปไล่ลูกไก่ หรือไปเหยียบไก่ออกไปข้างนอกก็ได้โอ้โห เดี๋ยว ลูกไก่ก็โพดไปเลย นี่ก็พันแข้งพันขาหมด หัวอาหารก็กินกวดอันนี้ก็อันนี้รอรอจับแม่เนี่ย พอรู้เข้ามาปุ๊บรู้ มาวนเราแล้วครับเนี่ย เคยครับ แต่ว่าผมจะจับให้กินวันเว้นวันหรือสองสามสองวันให้กินทีไม่งั้นแม่มันไม่ไม่ไม่ให้กินเราก็ต้องจับช่วยครับ ต้องจับซอยอันเนี้ย เคยได้กินครับเคย มันดุกถูกขามันสะบัดไก่ก็จิก นะครับ ตัวผู้นะครับเห็นเห็นแล้วตัวผู้ ไข่อันนี้อันนี้ตัวเมีย ตัวเมียนี่นี่ลูกสาว ลูกสาวนะครับ นู่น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 ตัวผู้ นะครับมองเหมือนแพะใหญ่ไหมครับ อันนี้เกิดที่หลังตัวนี้ประมาณสิบสี่สิบห้าวันครับตัวนี้เกิดก่อนประมาณสิบสี่สิบห้าวัน ตัวเกิดที่หลังสิบสี่สิบห้าวันตัวผู้ครับเป็นตัวผู้ ใหญ่ครับ ตัวเมียน่าจะบ้าผู้ตัวผู้ใหญ่มันตัวผู้ใหญ่มันนั่นอยู่ครับ นี่คือตอนนี้ สั่งซื้อยาแล้วตัวนี้ซื้อยามาฉีดพยาธิให้ตัวนี้ ตัวผู้นี่ครับ มันดูผอมๆแต่ว่าก็ดีขึ้นเยอะแต่ว่า เข้าไปไล่ก็กลัวมันวิ่งผ่านนะครับ จะไปเข้าไปไล่ไก่ก็ไก่มันกวน อันนี้แม่ไก่ก็ฟักอยู่นี่ครับนะ ดีนะไม่เหยียบ ตัวเมียครับตัวเมียรอให้จับแม่ให้กินนมไม่กินแล้ววันนี้เดี๋ยววันนี้วุ่นวายอยู่ เพิ่งขุดบ่อเลี้ยงปลาให้ คุณนาย เสร็จ เออออกไปไปข้างนอกกันนะ อย่านะอย่าชนลูกเด็กนะ เป็นแพะมันเลยมันชนกันเขามันหลุดครับนะ แม่นี่แม่ลูกนี่แม่แม่มันแม่นี่แม่ตัวนี้ นี่นี่ใหญ่ครับนี่ ครึ่งตัวแม่ไปแล้วแม่มันท้องแรกครับตัวนี้เดียวแม่ ลูกใหญ่มากครับ เออจบเออหลุดซะแล้วก็หลุดซะแล้วเอา อ๋อมันกินเหมือนกันนะครับไม่เคยเห็นที อ่ามันจะกินเหรอหรือยังไงเอาแย่งกับกับแย่งกับไก่อะ ไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่านะครับ ลุ้นลุ้นอยู่ครับแต่รู้แต่ว่านมใหญ่มากเลย ลูกยังกินนมไม่ยังไม่ยังไม่ได้กินนม ดูนมครับ ถ้าเป็นแพะนมหนูเหรอ ไก่ชนครับสองตัวนี่เป็นพม่า <laughs> จะเอาหัวว่าจะเอาหญ้าหญ้าขึ้นยังไม่เอาขึ้นมาลุ้นว่ามันมันมีอะไรไหมน่าจะไม่มีหรือว่าถ้ามีก็ มันออกมาลูกในตัวนี้ ถือว่าเล็กครับบุก น่าจะมีสองตัวผมคิดว่า น่าจะอายคนอยู่ว่าเดี๋ยวต้องต้องต้องหนี เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเนาะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามันคนอยู่มันจะไม่มันจะไม่ไม่ยอมให้ลูกยังไม่ยอมออกลูกเขาว่านะ ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ย น่าจะรักลูกดีอยู่ นี่รักลูกทุกตัวครับแต่ว่าพอลูกประมาณได้เดือนปุ๊บมันจะไม่ให้ลูกกินนมครับ ต้องจับบังคับกินอันนี้อาศัยหัวอาหารช่วยครับ วนอยู่นี่นะครับเพราะว่าเคย เคยจับแม่ให้กินนมนี่ได้เวลาเขาจะมา พอเราเข้ามาปุ๊บมันจะลุ้นว่าเราจับแม่มันนะครับแม่อยู่ข้างนอกครับนี่นี่ขี้กลัว แม่นี่ก็ต้องฉีดยาอยู่นะ ดูแล้ว ท้องเหมือนกันครับท้องบ้าผู้ไปเลย ตอนนั้นคือท้องหมดครับไม่ไม่ท้อง ไม่ท้องอยู่ ก็คือ แม่นี้ครับลูกที่ว่าลูกเพิ่งออกสองตัวนะครับมีแค่นั้นนะครับที่ไม่ท้อง แล้วก็รวมกับตัวนี้ที่เกิดนะครับที่ลูกเกิดนี่ ก็เป็นสามตัวนั่นนั่นคือท้องหมดแพะตัวเมียทั้งหมด หนึ่งสองสาม แพะเก้าตัว แม่ตัวเป็นตัวใหญ่นะเก้าตัว ไม่นับกับชุดที่เกิดใหม่นี่ครับ เก้าตัวตัวผู้สอง ตัวผู้สองแล้วก็ ตอนนี้ก็คือ นอกนั้นคือท้องหมด ไม่ท้องสามสามหก สามสี่ห้าหก เจ็ด ตัวเมียเจ็ดตัว ตัวผู้สองตัว ตัวเมียเจ็ดตัวตอนนี้ก็เหลืออยู่สี่ตัวคือท้องหมด แล้วก็ ลูกเกิดแล้วสามสามตัว อะไรเดี๋ยวเราดูดิอะไรติดคอนะ อ๋อไม่ใช่ไม่อะไร อ้อนครับเดี๋ยวสงสารนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยหาวิธี ให้กิน คอเป็นแผลชนโดนชนเปล่าเนี่ย ตัวใหญ่มันชอบชนครับ เดี๋ยวต้องฉีดซื้อซื้อยานี่มาฉีดหรือยาพยาธิผิวหนังครับ สั่งนะครับยาพยาธิผิวหนังครับ กับยาบำรุง น้ำนม นี่ผมลุ้นลุ้นตัวนี้ว่าจะมีอีกไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยว จะลง จะลงไปก่อนแล้วค่อยขึ้นมาดูใหม่ ลุ้นลุ้นว่าให้ให้มันมีเกิดอีกสักตัวนะครับแต่ว่าท้องมันเล็กแต่ว่า นี่แพะนี่ก็คือท้องท้องสอง ท้องสองเกิดลูกมันจะตัวเดียวแต่ว่าผมดูว่าลูกมันเล็กนะครับ ไม่แน่อาจจะมีอีกตัวก็ได้ครับไปก่อน ครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกนะครับผมครับครับสวัสดีครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆทุกคนทุกคนนะครับ สวัสดีครับจากบางมีนครับผม